ผมพาทุกคนมาเที่ยวทำบุญกันที่วัดร่องเสือเต้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับสำหรับวัดร่องเสือเต้นนะครับเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำกกในตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย ในอดีตนะครับที่ตั้งของวัดเป็นวัดร้างมีเศษอิฐโบราณสถาน ต่อมาชาวบ้านมีความคิดที่จะสร้างวัด จึงได้ร่วมกันบูรณะวัดร้าง และตั้งชื่อวัดว่าวัดร่องเสือเต้น โดยได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2558 วัดร่องเสือเต้นนี้นะครับได้รับการบูรณะด้วยผลงานของนายพุทธากาบแก้วหรือสรานก ศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงราย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์วัดนี้มีความสวยงามแปลกตาด้วยศิลปะประยุกต์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยใช้เฉดสีสีน้ำเงินฟ้า และสถาปัตยกรรมความงดงามจากช่างปูนปั้น สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนะครับคืออุโบสถ ซึ่งเป็นอุโบสถสีน้ำเงิน มีลวดลายสวยงามเป็นเอกลักษณ์ภายในประดิษฐานพระพุทธราชมงคลบดีตรีโลกนาถซึ่งนามหมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นมงคลเจ้า ในความเป็นราชาเป็นที่พึ่งในสามโลก โดยเป็นพระประธานที่มีพุทธลักษณะงดงามความสูง 6.5 เมตร หน้าตักกว้าง 5 เมตร ภายในองค์พระบรรจุพระรอดลำพูนจำนวน 88,000 องค์ และมีแก้วแหวนเงินทองของมีค่าหลายสิ่ง ถูกฝังอยู่ใต้พระพุทธรูป บริเวณพระเศียรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และยังมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเรื่องราวพุทธประวัติสำหรับวัดแห่งนี้นะครับ เปิดให้เข้าชมนะฮะได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกวัน เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของอุโบสถแห่งนี้กันครับ